พระเจ้างิ้วล้ำค่า ผาช้างงามตา บูชาศาลหลักเมือง ลือเลื่องเหมืองถ่านหิน เยือนถิ่นภูเขาไฟ อัศจรรย์ใจแผ่นดินหวิด เทศบาลตำบลแม่เมาะ เมืองคนดีที่น่าอยู่ แม่เมาะ เมืองแห่งอารยธรรมประเพณี และต้นทุนทางธรรมชาติที่สวยงามแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ เป็นแหล่งค้นพบถ่านหินลิกไนต์ และมีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนบน ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งไปใช้ทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีสถานีรถไฟแม่เมาะ เป็นสถานีรถไฟชั้น 2 ของทางรถไฟสายเหนือ เป็นหนึ่งในสามของประเทศที่มีศาลหลักเมืองอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอ นั่นคือ ศาลหลักเมืองแม่เมาะ ตำบลแม่เมาะ มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งสิ้น 117.5 ตารางกิโลเมตร หรือ 73,311 ไร่ สภาพพื้นที่ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบระหว่างภูเขา ตอนกลางของพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ แบ่งเป็นธรณีสัณฐาน คือพื้นที่ราบลุ่มน้ำ พื้นที่ราบเชิงเขา และเขตภูเขาสูง มีลักษณะเป็นชุมชนชนบทกึ่งเมือง มีทั้งหมด 12 หมู่บ้าน หรือประมาณ 8,655 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรประมาณ 15,843 คน เทศบาลตำบลแม่เมาะ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เมาะ จัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลแม่เมาะ ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 390 หมู่ 11 ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง การบริหารงานเทศบาลตำบลแม่เมาะ เน้นคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลักสำคัญ นโยบายการบริหารงานเทศบาลตำบลแม่เมาะ เป็นไปตามบทบาทอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ อันจะนำประโยชน์และความสุขมาสู่พี่น้องประชาชน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผิดชอบ และยอมรับผลการพัฒนา ภายใต้ความเป็นเจ้าของร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามกรอบและภารกิจที่ได้ตั้งไว้ ดังปรัชญาขององค์กร ร่วมคิด ร่วมทำ นำพัฒนา พาท้องถิ่นเจริญ มีการบริหารงานแบ่งออกเป็นส่วนราชการภายในทั้งสิ้น 6 กอง และ 1 หน่วยงาน ได้แก่ 1. สำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล รวมทั้งกำกับการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ ให้เป็นไปตามนโยบายและแนวทางการปฏิบัติ มีการแบ่งการดำเนินงานส่วนราชการภายใน อันได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายปกครอง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานเทศกิจ รวมถึงงานนิติการ งานประชาสัมพันธ์องค์กร งานวิเคราะห์นโยบายและแผน การจัดทำงบประมาณขององค์กร และศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ 2. กองคลัง มีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ในระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การจัดสรรงบประมาณต่างๆ การรับ การนำส่ง ดูแลเรื่องเงินเดือน ค่าจ้าง และเงินงบประมาณต่างๆ การจัดเก็บภาษีภายในท้องถิ่น โดยในปัจจุบัน ได้นำโปรแกรมการจัดทำแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สินของกรมปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ LTAC 3000 มาจัดทำข้อมูลเพื่อใช้ในการจัดเก็บข้อมูลทางด้านภาษี ทำให้ติดตามและจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น 3. กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีหน้าที่ในการบริหารการจัดการศึกษา โดยมีสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดเทศบาลตำบลแม่เมาะจำนวน 2 แห่งได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่เมาะ และโรงเรียนเทศบาลแม่เมาะ โดยเน้นในด้านการส่งเสริมกิจกรรมแก่เด็กและเยาวชน ให้เข้าถึงการศึกษาอย่างเป็นระบบ รวมถึงจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการจัดการศึกษา รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมประเพณีที่สำคัญทางศาสนา และวันสำคัญต่างๆ ของท้องถิ่น 4. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับสาธารณสุขชุมชน และสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน ปฏิบัติงานวางแผนงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน รณรงค์ให้ประชาชนป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 5. กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการด้านสังคมสงเคราะห์ การดูแลด้านสวัสดิการ การจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงสิทธิในการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือสวัสดิการต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับจากรัฐบาล 6. กองช่าง มีหน้าที่เกี่ยวกับการสำรวจ ออกแบบและการจัดทำโครงการ และการจัดทำทะเบียนสิ่งก่อสร้าง ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาล แบ่งส่วนงานออกเป็นฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง ฝ่ายโยธา และงานบริหารงานทั่วไป 7. หน่วยตรวจสอบภายใน มีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบ การปฏิบัติงานของส่วนราชการทุกหน่วยงานภายในสังกัด ทางด้านงบประมาณ บัญชีการเงิน และการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งควบคุมตรวจสอบและประเมินผล ให้คำปรึกษาในการแก้ไขปัญหาขัดข้อง ในการปฏิบัติงานภายในองค์กร เทศบาลตำบลแม่เมาะ ได้นำกรอบการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนโยบายการพัฒนาของผู้บริหารเทศบาลตำบลแม่เมาะ มาใช้ในการกำหนดทิศทางการพัฒนา ดังยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลตำบลแม่เมาะ อันได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยจัดให้ประชาชนได้รับการจัดบริการสาธารณะอย่างทั่วถึง และครอบคลุมการให้บริการสาธารณะที่เป็นส่วนรวม การปรับปรุงก่อสร้างถนนในเขตพื้นที่เทศบาล การขยายเขตไฟฟ้าและระบบประปาหมู่บ้าน การจัดผังเมืองชุมชน การก่อสร้างและการปรับภูมิทัศน์ต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาและเพิ่มศักยภาพ ส่งเสริมกิจกรรมภาคการเกษตร ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการอนุรักษ์และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่นการบริหารจัดการน้ำ เพื่อป้องกันอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่อย่างเป็นระบบ อีกทั้งกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ ร่วมกันกับเทศบาลและองค์กรในพื้นที่ ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการพัฒนาสังคม คุณภาพชีวิต ให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมสุขภาพด้วยกิจกรรมกีฬาและการออกกำลังกาย การส่งเสริมสุขภาพอนามัย และการป้องกันและระงับโรค การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สร้างสุขผู้สูงอายุแม่เมาะ หรือโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่เมาะ จัดแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายในชุมชน เปิดบริการสระว่ายน้ำ เพื่อนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการศึกษา การกีฬา ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรับบริการและโอกาสทางด้านการศึกษา สามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง จัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ ให้เป็นที่รู้จักและเกิดเป็นรูปธรรม ผลักดันให้สถานที่ท่องเที่ยวของตำบลแม่เมาะเป็นที่รู้จักกับบุคคลทั่วไป การให้บริการรถรางนำเที่ยวตามเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน ชมวิถีคนพื้นถิ่นแม่เมาะ และกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวอีกมากมาย ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ลดการเกิดปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ โดยการขยายเขตกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุม ยุทธศาสตร์ที่ 7 การพัฒนาด้านการเมืองและการพัฒนาองค์กร ส่งเสริมกิจกรรมที่เสริมสร้างความสมานฉันท์ การพัฒนาระบบฐานข้อมูลของชุมชน ศูนย์ข้อมูลชุมชน ข้อมูลด้านทะเบียนราษฎร รวมถึงการส่งเสริมศักยภาพและการเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรในหน่วยงาน ให้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ทันสมัยคล่องตัว สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาติดต่อราชการ ณ เทศบาลตำบลแม่เมาะ ในเขตพื้นที่ตำบลแม่เมาะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวและสัมผัสความงดงามในพื้นที่ ทั้งวัดวาอาราม จุดชมวิว และแหล่งท่องเที่ยวที่มีอารยธรรมความเป็นมาที่น่าสนใจประดับประเทศ สมาร์ทซิตี้แบบครบวงจร